โอ้โห หลังจากที่เอ่อ Slender Man ได้เล่นจบไปนะครับ ก็ก็ต้องมาเอ่อ จมปักกับเกมนี้ครับ โอ้โหแบบ ความหลอนกูยังไม่ยังไม่หมดไม่จบจากสิ้นสักทีนะครับผมแหม มันมันเป็นตำนานครับตำนานเลยโอ้โหตำนานมากครับเนี่ยละเอียดยิบแล้วเนี่ยโอ้โห เย้ยไม่ไหวครับ อยากแหย่งครับอยากแหย่ง ครับก็ ต้องสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับเกมเอ่อ Outlast นะ Outlast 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 ตาดำปีแล้วเนี่ย มันให้เราไปไหนต่อครับกดตัวอะไรวะ ผมเล่นยังไงแล้ววะลืมกด กด J กับอะไรกด J กดแท็บ อ่า มันให้ไปไหนอันนี้มันโน้ตใช่ไหมไม่เกี่ยว Document แล้วแล้วมันให้เราไปไหนอะเราเราจะดูยังไงว่าเราต้องไปไหน อ๋อนี่ไงกดเออ Exit Security อะไรวะเนี่ย Except the Asylum ออกจากที่นี่นะ แล้วก็ไป ที่ห้องควบห้องฉุกเฉินอะ ปลดประตูเปิดประตูหลัก เอ่อกดชิปวิ่งโอเคครับใช้ได้อยู่ โหกระจกโคตรเหมือนนะดูดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหเราถ่ายมาสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงไวจังวะเออไปทางนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยทางนี้เข้าได้ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่ไง นี่ไง เฮ้ยอะไรอะเก็บอ่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก่อนเลยแบตเตอรี่ก่อนเลยโอเควิ่งกับเวลาอะไรเนี่ยเก้าโมงโหเวลาจริงสิบโมงแล้วครับ กดแฟลชโอเคกดแฟลชมันแสบตาจัดเลย เพราะแสบตาครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ครับทางนี้ คน คนโอ้โหนอน นอนแฟบจนตายอีกแล้ว เสียงเหยียบไม้มันจะนกขู่สิวะ โอเค มันให้เรา อืม ไม่มีฐานให้เก็บเลยไงวะเนี่ย เฮ้ยคอมข้างนี้ โอ้เปิด screen saver screen saver ตั้ง screen saver ไว้ครับ โอ้โหโอเค ปิดประตู อุ้ยลืมไปไอ้เหี้ยประตูปิดดังใช่ปะ สัตว์เอ้ย อะไรวะเนี่ย นึกว่าไม่มี นึกว่าจะมีอะไรให้เก็บอะไรเงี้ย เฮ้ย แฟ้ม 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 เยสเก้กด J เหรอ อ่า อะไรวะเนี่ย เบิร์กออฟ อีกแล้ว เกี่ยวกับจิต ระบบจัดการกับจิตครับ วอลไรเดอร์ มอร์เมสซีฟ ซี โอ เลขหนึ่ง หนึ่งสามหก ผู้ ผู้อะไรวะ ผู้ ผู้ป่วยก็ ซี แอล ดับเบิลยู Walker Walker คือใครครับ นี่คือรายชื่อของผู้ป่วยนะครับ ที่จะถูกนำมาทดลอง เป็นผู้ชายอายุ สามสิบสอง ปี เอ่อ ชื่อ ด็อกเตอร์อะไรเนี่ย ลู โอ้ วน อะไรสักอย่างเนี่ยครับ อืม เอาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กด อี คิว โอเค อี คิว อี คิว กูมี อี คิว ครับ เฮ้ย อืม พี่ครับ พี่ยังมีชีวิตอยู่ โอ้ยเฮียดิ้นด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกลัวทางนี้ได้ไหม โอ้โหเคไม่ได้ด้วยครับเนี่ย โอ้ตายแล้ว เดี๋ยว เดินค่อยๆเดินครับ ค่อยย่องดีกว่า อ่า ค่อยย่องครับ ค่อยๆย่อง ไอ้จะตะคุบกูนะเว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย สัตว์ ขยับ ไอ้เหี้ย เอ้ย แค่นี้กูตกใจละ โอ้ย อย่าครับ อย่า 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 โอ้โห น่าสงสารจัดอะ ผอม ไม่มีอะไรกินเลยอะ ชัวร์ ไม่มีอะไรกินแน่ๆครับที่นี่ครับ โอ้โห เอ็ดเค ท่านผู้ชมครับ เอ่อ ตอนนี้ครับอยู่กับผมนาย ESK นะครับผม เอ่อ กับรายการ Earthshaker ที วี นะ ก็ เอ่อ ห้อง เอ่อ เอ หนึ่งหนึ่งห้า เนี่ยนะ หนึ่งหนึ่งห้า เนี่ย เรากด กด E ครับ โอ้โห จะเจอคน เฮ้ย ไอสัตว์ บันทึกเลย แอบแล้วบันทึก ไอ้เหี้ย แอบดูตรงนี้ โอเค เอ่อ ไม่ใช่แล้ว มันต้องดูตรงไหนวะ document เอ่อ note note เออ นี่ครับ broken and dead television โอเคครับ เอ่อ พวกเขาเหมือน เหมือนจะไม่จะผิดปกตินะครับผม เอ่อ แล้วก็ดู ดูทีวีที่ตายแล้ว ดูทีวีที่แบบ ทีวีที่เสียแล้วอะไรเงี้ย เออ มองดูเหมือนแปลกบ้าๆมัน มันแปลกๆ มันคนบ้า ไม่มีอะไร ไม่มีใครปกติดีในห้องเนี้ย ในบ้านหลัง มันเกิดขึ้นอะไรเนี่ย จะอะไรกับบ้านหลังนี้ครับ โอ้โห เค กูจะเดินเข้าไปดีไหมเนี่ย โอ้โห ดูดิ แม่งทีวีเปิดเลือดเว้ย แล้วเพลงมั้งนะ ไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย มัน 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 มันไม่เห็นผมอะ มัน มันไม่สนใจผมเลยครับเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่นั่งยังรอนะ เย็ดเค โอ้โห ไอสัตว์ ว่าผมไปดีกว่า ผมไปดีกว่า แล้วเพลงแม่งไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยว แงมแงมอ๋อคีแงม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  โอเคเปิดประตูครับ ไอ้เหี้ย หลอนเลยกู เฮ้ย เฮ้ยอะไรเออ key card for security control security control นี่ใช่ อะไรวะเนี่ย reporter notebook tab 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 notebook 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 อ่านี่ไงครับมันบอกว่าให้ไป unlock the door ครับ unlock the door เหรอ มันเดี๋ยวหาอะไรขาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่ยังอยู่นี่วะไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว ขากลับมันจะดิ้นใส่กูไหมเนี่ย ไปไม่ได้โอเคครับต้องกลับทางเดิมแล้วสินะ อ่า โอเคครับ อย่านะครับอย่านะพี่อย่าครับอย่าครับอย่านะอย่านะ อย่าไม่ได้คิดนะพวกมึงอย่านะครับ อย่าเด็ดขาดไอ้สัตว์อย่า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 โอเค โอเคโอเคโอเคกูไปละโอเคครับ โอเคอย่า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 ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ พองดิไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไรอะไรโอ้ย สัตว์ โอ้โห ไอ้เคมึงมาดิ้น โอ้โหไอ้สัตว์ไปละไอ้เหี้ย พองดิไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไอ้สัตว์สะดุ้งเลยกู โอ้ยไอ้เค เปิดประตูอ่า เฮ้ยกูเหยียบอะไรอยู่วะ โหไอ้สัตว์เหยียบเลือดไอ้เหี้ย แม่งสกปรกสัส เออเดี๋ยว unlock the door ที่ไหนอะ ใครรู้ช่วยบอกผมทีครับ unlock the door ที่ไหนครับ เอ่อ ทางนี้ป่าวะ ไปไม่ได้ครับตันครับตรงนี้ตันครับไม่ได้อะ เฮ้ยทางนี้เปิดเปิด ตันอีกแล้วโอ้ตายแล้ว ตายแล้วชีวิตนี้ เออเดี๋ยว ตรงนี้ครับเปิดเปิดเปิดไม่ออกเฮ้ยเกมอะไรวะสั่ง เค เอฟ ซี อะไรวะเนี่ยเก้าหนึ่ง โอ้ยไอสัตว์ อุ้ยเฮีย เฮ้ย กดลิฟต์ทุบลิฟต์แม่งคนตกลงมาข้างล่างเลยยี่เค มันได้ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่า ฉัน โอเค เอ่อ floor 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 หนึ่งครับ ชั้นแรกครับ ชั้นแรก security door ไปทางขวา อ่า electric electric room ห้อง ห้องปั่นไฟอยู่ด้านล่าง ลงไปด้านนี้อ๋อด้านนี้เลย library ด้านบน อ่า แล้วขึ้นลิฟต์ไป เฮ้ย ไม่ใช่ต้อง ต้องขึ้นบันไดไปสิ โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย reception hall อะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ เซ cafeteria cafeteria ไม่รู้ครับไปทางนี้แล้วแหละ เฮ้ย ไอสัตว์ ไอเหี้ย เฮ้ยโอ้โหไอ้เค มาเป็นตัว มาเป็นตัว โอ้โหไอ้เคหลอนสัสสัส เปิด เปิด ไม่มีอะไร โอ้โห อันนี้มีคราบเลือดครับ มีคราบเลือด ใครมาเป็นเมนแถวนี้ โอ้โห witness พยาน พยาน พยานตายซะแล้ว พยานแฟบจนตายครับ พยานแม่ง พยานแม่งเป็นเมนตาย โอ้โห มือครับ มือแล้วครับเนี่ย เอามือมาไว้ตรงนี้ครับ เย็ดเข้ เฮ้ย มันจะออกมาไหมวะ ไม่ออกมาเว้ย โอเคครับ โอ้โห นี่มันห้องเก็บเนื้อนะครับเนี่ย ห้องเก็บคลังคลังอาหาร โอ้โห แล้วกูต้องมาเหยียบ เอ้ยเหี้ยนะ แม่งแมลงวันตอมเต็ม ไอสัตว์ เฮ้ยถ่าน อือหือเฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ใครปิดประตูวะ ใครปิดประตูวะไอสัตว์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว เปิดประตูกูไม่กลัว มา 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 เปิดสู้เลย เปิดสู้เลย ประตูอย่าปิด ประตูยังไม่ปิดครับ เพราะว่าเรารู้อะไรคืออะไรครับ เนี่ย security มีรอยเท้า รอยเท้าคนเดินออกมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ สแกนบัตร โอเค ค่อยๆเปิดครับ ค่อยๆเปิด โอเค เอ่อ ประตูปิดดีไหมวะ ปิดก็ได้วะ ปิด เออ โอเค ยอม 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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยว security Merc of Corporation เออ เดี๋ยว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  อ่า นี่ไงเป็นพิมพ์ครับ คลิกครับ คลิกที่เป็นพิมพ์ อ่า โอเค ครับ โอ้โห คีย์บอร์ดไร้สายครับ โคตรโคตรเจ๋งอะ security อ่า system access security system อ่า โอเคครับ จะเปิดประตูใหญ่แล้วจะกลับบ้านกันนะครับตอนนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วใครเนี่ย ไอ้เคไอ้คนนั้นที่ว่า ที่ว่าเราตกมาข้างหลังโอ้โห ไอ้เหี้ย พ่อไอ้สัตว์ เอา restart generator basement ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย hide the locker ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว hide the locker ไอ้สัตว์ hide the locker hide the locker ชิบหายแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยใคร ใครเดินมา ใครเขาโอ้โหตัวเบ้งเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยตัวเบ้ง ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ แกอยู่ไหนเจ้าหมูน้อยเฮียหมูน้อยกูไม่ใช่หมูน้อยไอ้สัตว์ มึงอะไอ้บักห่ำน้อยไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเลือดเต็มเต็มตัวตัวเบ้งเลยครับเนี่ย ไอ้เหี้ยชายวัยสามสิบสองปีป่ะวะไอ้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  walker ป่ะวะ มึงเดินไปดิไอ้เหี้ยเดินไปดิสัตว์มึงจะยืนทำหาพ่อที่นี่เหรอรอพ่อตัดเลบินเลยไงไปโอเค โอเค เปิดเปิดเปิด มันไปครับกูวิ่งแล้ว มันบอกว่าอะไรวะแท็บครับ restart the generator the basement generator ห้องห้องล่างครับห้องล่างห้องล่าง ห้องล่างครับ วิ่งครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมืดไปไหนวะไอสัตว์โอเค เดี๋ยวประตูนี้เปิดไม่ได้โอ้จะเปิดทำไมวะแม่งโซ่แม่งล็อกซะขนาดนั้น โอเค โอเค เก็บครับเก็บ โอเคครับอ่าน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  เอ่อ document ครับอะไรวะเนี่ย ไฮโปติก เอ่อ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่างหัวไปก่อน <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้ยไอสัตว์ โอ้โห เย็นพี่ใจเย็นผมพูดอะไรไม่ออกตอนนี้ครับ มันจะมืดไปไหนเกมแม่งจะมืดไปไหนไอสัตว์ เฮ้ยไอเหี้ยเสียงอะไร อะไรมึงไม่รู้ วูดเดดใครอะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยสัตว์ generator ดิไอสัตว์โหไอสัตว์ main main breaker กับปั๊มสองปั๊มไอสัตว์เอ้ยชิบหายแล้ว ต้องไปหาต้องไปหาต้องปั่นไฟตัวอื่นก่อนครับ ไอสัตว์เปิดไม่ได้ไอเหี้ย สัตว์แล้วจะเจอไอพวกเหี้ยนั่นไหมโอ้ยเหี้ยคนห้อยหัวไอสัตว์ ทางนี้ก่อนดีกว่านะครับ ทางนี้ก่อนดีกว่าครับ โอเคปิดประตูครับปิดประตู อุ้ยไอ้เหี้ยปิดสะดังไอสัตว์ เออ generator อยู่ไหนโอ้ยนี่ไงโอ้โหเปิด generator ครับ เยี่ยมโอเค จุดแรกเปิดไปแล้วครับเออเราจะต้องออกจากที่นี่ใช่ป่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ดูท่าไม่ค่อยดีว่ะ เก็บแบตเตอรี่ครับโอเค มันมันกดเอาไอ้เหี้ยซ่อนในนี้ได้ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งอะ ซ่อนใต้เตียงได้ด้วยครับ ความรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยมืดจัดๆเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย ชิบหายละ reload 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 โอเค reload โอเคมองไม่เห็นกูหรอกไอ้สัตว์ควายควาย โอเค โอเค อย่าอย่าอย่า กูไปแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ <laughs> แม่งรู้อะ เปิดประตูโอเคปิดปิดปิดประตูโอเค generator จะได้ generator ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์หนีไอ้สัตว์หนี โอเค โหไอ้เหี้ย โอ้โหเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไอ้สัตว์เข้ามาแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตความหลอนสักแป๊บครับเอ่อกับเอ่อมาดูกับเรื่องของแสงนะครับผมแสงแสง ประมาณนี้ครับ ต่อให้ผมเถอะนะครับผมมองไม่อะไรผมมองอะไรไม่เห็นเลย โอเค ออกไปยังวะไอ้สัตว์ ออกไปยังวะ มันออกไปยังวะ โอเคมันไปแล้วครับ มันไปแล้ว มันเดินไปไหนวะ จุดไหนที่เรายังไม่ได้ไปครับตอนนี้ จุดนั้นไปแล้วครับตัวนี้ไปแล้วโอเค โหไอ้สัตว์ตัวเบ้งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเห็นกูแล้วไอ้สัตว์เห็นกูแล้วเห็นกูแล้ววิ่งครับวิ่งวิ่ง ทางไหนดีอะ ปิดปิดปิดโอเค เอ่อเดี๋ยว ไอ้สัตว์ ล็อกเกอร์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  โอ้ย ไม่เปิดประตูมาได้ตลอดเลยสัตว์พังประตูมันพังประตูเข้ามาเลยมันเปิดประตูไม่เป็นด้วยมันพังประตูอย่างเดียว โอ้โหไอ้เค เอาแล้วมึง เจ็ดนาทีผ่านไปครับเจ็ดนาทีผ่านไป เย้ย เจ็ดนาทีแล้วครับแปดนาทีแล้วตอนนี้อัดคลิปแปดนาทีแล้ว ออก โอเค เฮียแล้วต้องไปปั่นที่ไหนอีกที่หนึ่งวะ ตรงไหนวะไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวนี้เปิดได้ครับ โอ้ยทางแม่งลิงก์กันไอ้สัตว์ชิบหายละ กระโดดโอเค spacebar จำได้ โอ้โหไอ้สัตว์ทาน แบตเตอรี่แบตเตอรี่เก็บแบตเตอรี่ก่อนโอเค ไอ้เหี้ยทางนี้ปะวะ กระโดดฮึบโอเคสวยงาม อ่า generator อยู่ไหนอีกที่หนึ่ง โอ้ยพ่องนี่ปิดประตูเบาๆไอ้เหี้ยปิดประตูเบาๆแรงเบาๆไม่เป็นหรือไงวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงกูเจอแล้วเจอแล้ว forward แล้ว งัดขึ้นโอเคสวยงาม งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นเสร็จปุ๊บเอ่อคาล็อกเกอร์ครับคาล็อกเกอร์คาล็อกเกอร์ มันเป็นธรรมเนียมครับโอ้โห โอ้ยเย็ดเค เย็ดเคเลยเย็ดเคเลย มันต้องมาพังประตูหรือเปล่าวะ เดี๋ยว reload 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 ได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดก้อน reload ครับ โอเค สัตว์หวังว่ามึงจะคงยังไม่มานะ เก็บรีบออกไปครับรีบออกไปครับตอนนี้ครับ เฮ้ยสัตว์เห็นไม้ไอ้เหี้ยกูเห็นไม้กูเห็นไม้ไอ้เหี้ยไม้ทะลุประตูไม้สัตว์กูเห็น ไอ้เหี้ย เอ็ดเค บางทีแม่ง บั๊กมันก็ช่วยเรานะบางทีบั๊กของเกมก็ช่วยเรานะ พ่อไอ้สัตว์ พ่อไอ้เหี้ย เปิดประตูอย่าอย่าเปิดล็อกเกอร์นี้ไอ้สัตว์เออ อย่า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  อย่า อะไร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  อะไร อะไร เราออกไปก่อนครับลองมันออกไปก่อนครับ เอะเอะอะกระเปอเอะเอะอะกระเปอเครื่องดีไม่โชว์แบบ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  มันร้องเพลงอะตอนนี้ ไปยังวะ ไปยังวะ สัตว์ไปแล้วแน่เลยครับ ไปยังวะ ไอ้เหี้ยมึงอย่าฮึบดิ ไอ้สัตว์พ้องดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันยังไม่มันยังมันยังมันยังอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูต้องเข้า เข้าล็อกเกอร์อีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ย ชีวิตเนาะ กูว่ามันจะมาเปลืองเวลาตรงที่ผมต้องวิ่งหนีพวกเหี้ยนี่แหละครับ สิบนาทีผ่านไปแล้วเนี่ย จะสิบเอ็ดนาทีแล้ว โอเค กูกูไปเลยกูไปแล้วกูไปแล้วหลบกูหนีครับหนีครับไปครับมันต้องไปอย่างนี้ครับมันต้องแบบชาญฉลาด ไปแบบชาญฉลาดครับ โอเคครับไปครับเอ่อทางนี้ครับทางนี้โอเค พ่อไอสัตว์พ่อไอเหี้ย พ่อเปิดไม่ได้ไอสัตว์ หนีหนีหนีไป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 กระโดดกระโดดอึ๊บโอเค ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก start generator ครับ start generator เย็ดเคกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านครับ วิ่งครับกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านครับวิ่งวิ่งวิ่ง ทางไหนวะโอเคทางนี้อ่าแค่นี้มันก็เข้ามาไม่ได้แล้วครับเนี่ยเป็นไงล่ะ เป็นไงเล่า โอเค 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 โอ้ยเคปเดี๋ยวอะไรต่อเนี่ย Return to security control ครับกลับไปที่เก่าครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับไปที่เก่าเนี่ยขอไปดูอะไรสำรวจอะไรแป๊บหนึ่งได้ปะ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปครับเนี่ยประตูนี้ครับ ประตูนี้ครับโอเค เข้ามาเอาของสักหน่อยมีของอะไรเก็บหรือเปล่า โอเคหวังว่าไอ้ไอ้นั่นคงคงคงยังไม่มันโอ้โหนั่งเละโดนคิดวอลเกอร์เล่นแน่เลยวะ อะไรวะเนี่ย โอเคกดกด J ครับ เอ่ออะไรเนี่ย เฮเลนเกรนเกรเนตคือใครวะจากเฮเลนเกรน Dear Sir โปรเจกต์ Walrider ยังคงไอ้เหี้ย ยังไม่ล้มเลิกโปรเจกต์นี้ลงไปเว้ยหรือว่าหรือว่าตอนนี้โปรเจกต์ Walrider ก็คือ ก็คือเอ่อยังไงผลงานเอ้ยอะไรอะไรยายายา โอเคโอเค มันมันบอกว่ามันเป็นเรื่องเหนือเหนือมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติวะ Walrider ผมไม่รู้นะ มันคืออะไร Walrider ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเก็บใจร้าย ใจร้ายครับโอเคครับเดี๋ยว return to security ครับ อ่าโอเคเฮ้ย ไอ้เหี้ยคอมแม่งไฟไฟเคสสวยวะ โอเคกลับที่เดิมครับอ่าโอเค เฮ้ยไอ้สัตว์อุ้ยใครไว้สัตว์ข้างหลังหลังหลังโอ้โหเข็มฉีดยาเอสเคไอ้เหี้ย มันจะไม่ฉีดกูทำไมวะไอ้สัตว์เอ้ย
I'm sorry, my son.
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่หรือเปล่าวะ
To do this to you.
โอ้โหแม่งเข็มมันขึ้นสนิมด้วยเหี้ยกูจะบาดทะยักแดกมันเนี่ย
Not yet.
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง หน้าตา
There is so much yet for you to witness.
อ๋อบาทหลวงคนนั้นนี่ว่าไอ้เหี้ย
Will you see it?
เฮ้ยอะไรเนี่ย
Can you?
Can you see it
Our Lord, the Walrider, tearing the truth
อ๋อนี่ไง Walrider Walrider หรือเปล่าโอ้โหสัตว์
the unbelievers.
โหชัดเลยครับ Walrider ครับ
Only way out
ผีไอ้เหี้ย
this is the truth.
ไม่เห็นตัวครับไม่เห็นตัว
Accept the gospel, and all doors will open before you.
ชัดเลยครับ Walrider ครับชัดเลย ผีชัวร์ครับผี มันคือพลังงานครับ โอ้โหยัดเค โอ้ถึงกับ loading แล้วเนี่ย โอ้โห เหมือนเขาก็ให้เราพิสูจน์พิสูจน์ความจริงนะฮะให้เราอยู่เพื่อหาหลักฐานอะไรเงี้ยเออแล้วกูมาตื่นในห้องในห้องแคบๆห้องหนึ่ง ห้องโง่ๆฮะตื่นมาในห้องโง่ๆผมไม้กางเขนเต็มห้องแล้วเนี่ย ใครใครวาดวะ แล้วภาพเบลอร์มากครับเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย โอเค กับกล้องวิดีโอตัวตัวเดิมครับ อ่ากล้องกล้องตัวรักครับ โอเคก็กี่นาทีแล้ววะ สิบสองนาทีครับก็ สิบสองนาทีก็พอแล้วมั้ง สิบสองนาทีก็พอแล้วมั้ง โอเคครับเอ่อช่วงนี้ intro intro ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ครับเนี่ยแล้วเกี่ยวอะไร intro วะ โอเค intro ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ใส่ intro ก็ได้นะโอเคคลิปไอ้ Slender มันไม่น่ามี intro ไงแบบมันหลอนๆอะไรเงี้ยเออ เกมนี้ก็ intro นิดหน่อยก็ได้โอเคครับเดี๋ยว เฮ้ยพ่อดิสัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้โห unlock the door ให้กูด้วยโอเค แต่กูยังไม่ไปครับก็เดี๋ยวกด กด stop คลิปไว้ก่อนแค่นี้แค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมจะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราไปชมกันใหม่ part กัน part กันใน part หน้านะครับผมโอเคพูดพูดติดติดขัดขัดแล้วไม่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 ไหวแล้วไงโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าผมสวัสดีครับ